คุณกับน้าคุณมันน่าขยะแขยงมากเลยรู้ไหม
เราไม่ใช่น้าหลานกันจริงๆนะเว เขาแค่ ช่วยเหลือผมแล้วก็เลี้ยงดูผมมาตั้งแต่เด็ก
นี่คุณคือใครเนี่ย ฮะ คุณชื่ออะไรเหรอ มันน่าสมเพชมากเลยนะที่เวแต่งงานกับใครก็ไม่รู้เวไม่รู้จักชื่อจริงๆเขาด้วยซ้ำอ่ะ
เว
คุณกับน้าคุณเนี่ย มันเวไปเยอะมากเลยนะ คุณหลอกเว คุณหลอกทุกคน
ผมจะคืนเงินให้คุณทั้งหมดเลยเวเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ผมมีผมจะคืนให้คุณหมดเลย
คืนทำไมอ่ะ ให้เวยกโทษให้เหรอ หรือพอจะได้ไม่ต้องติดคุก
คุณทำแบบนั้นกับผมไม่ได้หรอก คุณ โอนเงินให้ผมกับนาวาดโดยเสน่หา ผมตั้งใจจะคืนเงินให้คุณจนครบ แล้วผมอยากชวนคุณ ให้ย้ายไปอยู่ที่อื่นด้วยกัน
เลยไม่ไปไหนทั้งนั้น
ทำไม เพราะเพื่อนคุณมันบอกรักคุณ แล้วคุณก็รักมันใช่ไหม
ไม่ใช่ เพราะเวไม่สามารถอยู่กับคนที่เวไม่รู้จักได้ ไม่รู้จักชื่อ ไม่รู้จักอะไรเลย รู้แค่ว่าคุณเคยหลอกเว
นี่คุณจะบอกผมว่าถ้าผมบอกชื่อคุณ ต่อให้ผมจะเป็นใครทำอะไรมา คุณก็จะยอมไปกับผมใช่ไหม
เวจะทิ้งทุกอย่างไปกับคนที่เวไม่รู้จักได้ยังไง คุณนอกใจเว มันแย่มากนะ แต่ที่คุณหลอกทุกคน มันเลว ไม่ต้องดูให้ได้ ว่าคุณทำอะไรมาก่อนคุณทำอะไรมานานแค่ไหน แล้วเวจะต้องเจออะไรถ้าเวจะไปต่อกับคุณ คุณลองคิดดูสิ คุณลองคิดดูว่า ถ้าเวอยู่กับคุณแล้ววันหนึ่งมีตำรวจมาลากคุณออกไปจากบ้านแล้วเวจะทำยังไง แล้วถ้าเรามีลูกด้วยกันล่ะเวจะต้องบอกกับลูกยังไง
นี่คุณอยากมีลูกกับผมเหรอ?